ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ฮาตะเคะคาคาชินะครับผม อ่ะมาอยู่ในเกม Minecraft ได้ไงอ่ะของครั้งนี้รุ่นที่เจ็ดอ่ะ สำหรับใครสายนารูโตะเขาก็จะรู้นะว่าตัวละครนี้ผม มันชื่อว่าอะไรอืม
Okay.
ส่วนตัวผมชอบมากเลยครับผม โอเควันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็จะมารีวิวบ้านลับนะครับผม อ่าบ้านลับที่ผมทำขึ้นเองเลยนะครับผมก่อนอื่นผมก็จะ มารีวิวรอบๆหมู่บ้านให้ดูก่อนนะครับผมอ่า เผื่อใครแบบอยากดูว่าเอ้ยพี่รอบๆหมู่บ้านพี่แบบ ทำถึงไหนแล้วครับผมอะไรอย่างนี้ อ่าสำหรับแมปนี้ผมก็ สร้างมาไว้เล่นกับหลานผมนะครับผมอ่า เอาไว้เล่นออนไลน์กับหลานผมนะ ผมมีแนวคิดว่าผมจะทำรั้วนะครับผมอ่าแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่ากว่าจะอ้อมเสร็จก็น่าจะใช้เวลานานเลยนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมดูรอบๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านลับที่ผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับผม อ่าแล้วผมจะบอกว่าผมทำคนเดียวนะครับผมอันนี้บ้าน ส่วนนี้มันมันเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะมัน มันมีอยู่แล้วนะ อ่า ส่วนข้างๆนี้คือหลานผมทำนะขวามือนะ อ่าขวานี้คือหลานผมทำนะ เนี่ย โซนนี้คือหลานผมทำเอง แต่เนี่ยครับผมโซนนี้ก็คือผมทำเองนะ โอเคงั้นเราก็เข้าบ้านกันเลยครับผม อ่าพระอาทิตย์อยู่ไหนแล้ววะ โอเคอยู่ตรงหัวเราก็น่าจะประมาณเที่ยงนะครับผม ผมก็จะประมาณ ไว้ว่า พระอาทิตย์ตกดินนะอืมมันจะแบบมันจะเห็นวิวสวยมากเลย ผมจะออกมาก่อนเย็นนี้นะครับผมอ่ามาออกชมวิวพระอาทิตย์ตกดินกัน ผมลง mod texture ภาพสวยนะ อ่าผมก็จะทำตรงนี้ขึ้นมาไว้ดูส่องนะครับผมส่องดูหมู่บ้านนะ ผมยังไม่มีความคิดว่าผมจะต่อเติมอะไรนะตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนแหละความคิดแบบ มันมาใหม่ตลอดอ่ะ อ่า โอเคครับผมลงไปบ้าน ข้างล่างกันเลยครับผม นี่นะครับผมอ่าประตูลับนะ เปิดเข้าไป เฮ้ยทำไมมันลงไม่ได้วะมันไม่รู้มันเป็นอะไรมันชอบติด เอ้ยลงไปดิ ฮัลโหล โอเคโอเคลงได้แล้วครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น บ้านลับที่ผมสร้างไว้นะครับผมอ่า ไอ้บ้านหลังข้างบนเป็นบ้านหลอกตาแบบไอ้บ้านหลังเล็กๆเองอะไรอย่างนี้ แต่ที่จริงพี่ก็เอามาสร้างไว้แบบ โตๆใต้ดินครับผม อ่า ผมยังไม่ได้จัดแต่งอะไรนะ ผมเพิ่งสร้างเสร็จแล้วผมก็มารีวิวเลย ข้างล่างผมก็ยังทำไม่เสร็จเลย แต่มันก็เสร็จ เสร็จเยอะแล้วล่ะ อ่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนะ โอเค งั้นเราไปที่ห้องข้างล่างกันเลยครับผม ห้องลับเยอะ ผมเอาไว้หนีซอมบี้ เอาไว้แบบหลบซอมบี้ ยังไงก็ไม่มีซอมบี้มาสปอนครับผม โอเค ตรงนี้มีน้ำ เออ ใครมาเอารูปแปะตรงนี้วะเนี่ย อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นประตูครับผม ประตูนี้ไปโผล่ที่บ้านที่หลานพี่สร้างนะ อ่ะ ไม่รู้มันสร้างอะไรของมัน วาดอะไรเขียวทั้งหลังเลย ดูดู โอเค ก็จะมาทะลุตรงนี้นะ อ่า ทะลุหน้าบ้าน ผมต้องลงไปก่อน มันชอบติดว่ะ ทุกคน มันเป็นอะไรไม่รู้ โอเค ลงมาละ อ่า แล้วเราก็จะไปห้อง อันนี้เป็นห้องของผมนะ ห้องซ้ายมือ ผมชอบมากเลยห้องนี้ ผมตั้งใจสร้างเองกับมือนะเนี่ย โอเค ก่อนที่จะไปดูข้างในห้อง ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม อ่ะ ไป ไปกันเลย แล้วข้างในเราก็จะเลี้ยงตัว อ่า มันชื่ออะไรนะ ผม ผมไม่รู้อ่ะ อืม ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันหน่อยเด้อ ใครเข้ามาดูก็ เดี๋ยวผมจะ คลิปหน้าก็ผมว่าจะทำไอ้คลิปเอาตัวรอดในเกม Minecraft นะครับผม อ่า อันนี้ไม่ใช่ที่นอนของเรานะครับผม ผมเอาไว้หลอกตานะ ที่นอนของเราอยู่บนนี้นะครับผม อ่า นี่คือห้องของเรานะครับผม อ่า และนี่คือก็คือที่นอนของเรานะครับผม ที่นอนของผมก็จะมีอาวุธซ่อนอยู่ในกล่องนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาไว้ป้องกันตัวเวลาแบบซอมบี้มันมาสปอนไง เผื่อแบบ เผื่อมีตัวมาสปอนนะ โอเค เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับผม แล้วก็จะไปดูวิวพระอาทิตย์ตกดินกันนะว่า mod texture ที่ผมเล่นนี้พระอาทิตย์จะสวยขนาดไหนนะ ผมจะรีวิวบ้านด้วย รีวิว mod เอ้ย รีวิว mod ที่ผมเล่นด้วย โอเค ไหนดูพระอาทิตย์ก่อน ตกดินยัง โอ้ ก็อีกหน่อยก็คงตกครับผม ระหว่างนี้ผมก็จะมารีวิวข้างซ้ายให้ดูก่อนนะ ที่หลานผมทำ อันนี้ที่หลานผมทำหมดเลยนะข้างซ้ายเนี่ย อันนี้ไม่รู้มันทำอะไร อันนี้น่าจะเป็น สระน้ำครับผม อ่า หลานผมมันต่อเติมนะ ตอนแรกผมก็ทำเป็นสระอีกอันนึงแหละ แต่ว่าหลานผมมันน่าจะมาต่อเติมเอง แล้วก็บ้านหลังนี้นะ บ้านหลังนี้ไม่มีประตูด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห ออกไปดูข้างนอกกันครับผม เราก็เจอโกเลมหนึ่งตัว เดินผ่านหน้าเรานะครับผม ผมก็สร้างไว้แหละ เอาไว้แบบ เอาไว้ตีซอมบี้ไง ป้องกันอันตรายจากหมู่บ้านนะครับผม ผมก็เป็นหัวหน้าของที่นี่นะ อืม ผมสร้าง อ่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ป่ะ อันนี้หมู่บ้านที่ น้องผมสร้างนะ อ่ะ อันนี้น่าจะทางไปหมู่บ้านนะ ตรงเข้าหมู่บ้าน อ่า ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นท่าน้ำครับผม มีแม่นาคด้วยนะ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นท่าน้ำครับผม พระอาทิตย์น่าจะใกล้ๆตกดินแล้วนะครับผม โอเค พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วครับผม เราจะไปหาจุด ยืนชมวิวกันก่อน จากคลิปนี้ไปนะครับผม อ่า อ่ะ ยืนตรงหลังคานี้แล้วกัน โอ้โห สวยงามมากครับ คือเป็น mod texture แบบ โคตรสวย แล้วก็ไม่กระตุกด้วยนะครับผมอันนี้ อ่า ดูดิ ตอนพระอาทิตย์ตกดิน มีแสงไฟแบบระยิบระยับด้วยนะ อ่า พระจันทร์ตอนนี้ก็ได้ขึ้นแล้วนะครับผม ส่วนพระอาทิตย์ก็จะลับตาไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปบ้านกันก่อน นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านของพี่ตอนกลางคืนนะครับผม ถ้ามีรั้วก็น่าจะสวยงามกว่านี้นะ เฮ้ย มันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เราก็จะบินไปหมู่บ้าน นี่ครับผม อ่า บ้านของเรา มีสเกเลตันอยู่ข้างล่างอีก อ่า กูจะเข้ามาทำไมวะเนี่ย อ่ะ เข้ามาปิดประตูแล้วกัน อ่ะ โอเค ไป ออกไป ไม่รู้จะเข้ามาทำไม โอเคครับผม อ่า ก็จะคลิปนี้ไว้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า มีเงาด้วยนะ เห็นไหม โดดเมื่อกี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากดูให้หน่อย อืม สำหรับคลิปนี้ผมก็บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ